สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ ในแฟนเพจลงทุนเพื่อชีวิตนะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมนะครับผมแล้วก็ ผมเช้านี้นะครับก็จะมาอัปเดตของ Coin Market นะครับผมกระดานซื้อขายหรือ ตลาดซื้อขายที่บ่งบอกถึงอันดับของ Market Cap รายใหญ่นะครับผมทั้งหมดของโลกเลยนะครับ ก็เหมือนกับตลาดหุ้นไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็ตห้าสิบก็คือ หุ้นที่มีคุณภาพนะครับห้าสิบตัวแรกนะครับ บ่งบอกถึงปริมาณอ่าอ่า market หมายความว่าตลาดซื้อขายที่มีมูลค่าอย่างมหาศาลนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาดูของ Coin Market นะครับผม อันดับหนึ่งนะครับก็ยังคงครองที่หนึ่งตลอดกาลนะครับ ก็จะเป็น Bitcoin นะครับหรือ บี ที ซี นะครับผมอันดับสองก็ อี ที เอช นะครับผมอันดับสาม Binance นะครับอันดับสี่ก็คือ Dogecoin นะครับผม อันดับห้าอันดับหกก็จะเป็น เอ ดี เอ นะครับผมอันดับเจ็ด เอ็กซ์ อาร์ พี ลงไปแล้วนะครับผมตอนนี้ Dogecoin ก็ได้แซงอันดับและก็ยืนอยู่อันดับสี่นะครับผมอันดับสี่ของ Market Cap นะครับผมก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยว ไล่ลงดูเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมสไลด์ให้ดูนะครับคนไหนที่ดูนะครับผมก็พยายามดูตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้ Uniswap อยู่อันดับหกนะครับตอนนี้ก็ตกมาเป็นอันดับสิบสามแล้วนะครับผมก็ ดูด้วยกันนะครับผม VeChain นะครับผมก็คือ วี อี ที นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับผม Ethereum Classic นะครับ Ethereum Classic เนี่ยก็คือดีมากนะครับผมคิดว่าดีมากนะครับเดี๋ยวผมต้องไม่แน่ใจว่าจะซื้อจากที่ไหนได้บ้างนะครับผมไม่แน่ใจว่า Binance มีหรือเปล่านะครับน่าสนใจมากเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับชิบะนะครับชิบะอินุนะครับผมก็อยู่ที่อันดับสิบเก้านะครับผมไม่แน่ใจว่าก่อนเข้าตลาดอยู่อันดับที่กี่พันนะครับผมตอนนี้ก็อันดับที่สิบเก้านะครับจับตาไว้ดีๆนะครับผมตัวนี้นะครับว่าสามารถที่จะขยับขึ้นไปเป็นเลขหลักเดียวได้หรือเปล่านะครับ นะครับผมลองดูนะครับผมชิบะอินุนะครับก็ผมเพิ่งเข้าลงทุนไปเมื่อวานนะครับตอนนี้น่าจะขาดทุนอยู่นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่าใช้เงินสักห้าหมื่นซื้อตัวนี้ไว้นะครับแต่ซื้อไว้แล้วนะครับผมก็ตอนนี้น่าจะขาดทุนอยู่ครับก็ขาดทุนเป็นหมื่นน่าจะเป็นหมื่นหลักหมื่นนะครับผมก็ ไม่ได้คิดว่าไม่ได้ซีเรียสนะครับก็จากใจนะครับเพราะว่าผมเอากำไรมาเล่นแล้วนะครับผมก็ซื้อเหมือนกับซื้อทิ้งไว้นะครับคำว่าทิ้งไว้ของผมก็คือดูนั่นแหละครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปคาดหวังราคาว่าจะไปตรงไหนนะครับเพราะว่าเราเน้นถือยาวๆนะครับอนาคตขอแค่ว่าอย่าให้มันขาดทุนก็พอแค่นั้นก็พอใจแล้วนะครับ ผมไม่กลัวนะครับแพ้เวลาแต่อย่าให้มันออกจากตลาดไปนะครับผมแบบนี้ผมรับไม่ได้นะครับผม ดูนะครับเหรียญบางตัวนะครับเหรียญอะไรตัวหลักหลักหลักสี่ร้อยดอลลาร์นะครับผมนะครับแต่ทำไม Dogecoin Dogecoin ที่เขาขึ้นมาเป็นอันดับสี่ได้นะครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เราคนธรรมดาเราไม่รู้แล้วนะครับผมก็แค่อยากบอกว่านักลงทุนมือใหม่นะครับ อย่าอย่าพอดนะครับผมอย่าตกใจนะครับผมก็ก็อีกยาวไกลนะครับผมคุณแค่เพิ่งเข้ามาเริ่มในตลาดนะครับ คุณก็ต้องให้เวลานะครับ คุณจะมารวยแบบวันเดียวไม่ได้นะครับ คุณต้องผ่านการอดทนนะครับ ต่อให้คุณได้สองร้อย สามร้อยเท่าคุณก็ขายนะครับ มันไม่ได้รวยนะครับ นอกจากว่าคุณมีเงินร้อยล้านมาถือนะครับ แล้วเล่นกำไรวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์แบบนี้คุณก็ได้กำไรทุกวัน แต่เวลาโดนเนี่ยคุณโดนบ้านเป็นหลังรถเป็นคันนะครับผมผมบอกไว้ก่อนนะครับผมก็ ยังไงก็มาอัปเดตสั้นๆให้ฟังนะครับ ผมก็ Dogecoin ยังอยู่อันดับสี่ตลอดกาลนะครับผม ก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมก็คือมาอัปเดตราคาของ Coin Market หรือว่ากระดานซื้อขายหรือว่าอันดับ อันดับ top ของโลกนะครับผมก็ดูแค่นี้ก็ได้ถ้าเราลงทุนนะครับผมลงทุนสิ่งที่แน่นอนไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Binance นะครับ Dogecoin นะครับ เอ ดี เอ นะครับผมตรงนี้ก็ผมชอบมากนะครับผมแล้ว ดี โอ ที นะครับผม ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเราอาจจะหวังได้นะครับหวังเหมือนถูกหวยนะครับเช่นเหมือนกับ Dogecoin แต่เราต้องมองมองข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้นะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวอื่นๆที่กำลังขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบพวกเนี้ยถ้าเกิดเราคิดว่าอนาคตมันจะมาเป็นเลขหลักเดียวเนี่ยครับก็คือราคาต้องขยับนะครับผมก็โอเคนะครับอันอาจจะใช้เงินน้อยแต่อาจจะได้เยอะหลายเท่าตัวก็ได้แต่ต้องอดทนให้ได้นะครับอยู่นิ่งๆนะครับไม่ต้องทำอะไรนะไม่ต้องไม่ต้องไปคาดหวังราคาผมคิดว่าแบบนี้ง่ายกว่านะครับผมทำหน้าที่หาเงินมามาออมสะสมดีกว่านะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ดูวิดีโอจนจบนะครับผมเองก็ไม่ใช่นักลงทุนอะไรที่เก่งมากนะครับแต่ก็ประสบการณ์ก็เป็นสิบกว่าปีเลยนะครับพอมีล้มลุกคลุกคลานมาตลอดนะครับผมก็ยังไงก็เข้าใจดีนะครับมือใหม่ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ